Whenever this world gets the best of me and it all goes wrong, I count down the hours to the time we meet and I move along. 'Cause I know that when I see you, I will be happy as the sun, lighter than a feather.
ครับก็ขออวยพรให้ คู่บ่าวสาว นะครับ ในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้ชีวิตสมรสของทั้งคู่ จงมั่งคั่งมั่นคงยืนยงและยั่งยืนตลอดไปครับ
ขอให้น้องเอกและน้องแตนมีความสุขมากๆนะคะ จากพี่
พี่พึ่ง
พี่หนูนา
พี่ต๊อกค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ งานน่ารักมากค่ะชอบชอบ
วันนี้งานแต่งน่ารักมากนะคะ ก็สำหรับแตนขออวยพรให้สามีรักสามีหลงนะคะ
แตนมีความสุขมากๆนะ มึงเลิกใจร้อนได้แล้ว พี่เอกฝากดูแลแตนด้วยนะคะ
ขอให้มีลูกแล้วๆนะจ้าและหลายคนเลยจ้า
มีความสุขมากๆค่ะ ทั้งสองคนเลยนะคะ
อย่ากินเยอะนะ ห้ามอ้วนกว่านี้เข้าใจไหม มาด้วยกัน
ยินดีด้วยนะพี่แตนพี่เอกตามน้องมาแล้ว ยังไงก็รีบๆมีน้องเร็วๆให้ทันน้องตำลึงนะก็ขอให้พี่เอกมีความสุขมากๆพี่แตนด้วยพี่แตนใจเย็นนิดนึงอย่าเป็นคนขี้โมโหง่ายนะยังไงก็รักเหมือนเดิมจุ๊บๆ
ครับ
ตอนนี้จะ30แล้ว
สวัสดีค่ะ พี่แตนพี่เอกวันนี้ก็เป็นงานแต่งงานของพี่นะ ก็ขอให้รักกันนานๆอยู่ด้วยกันไปนานๆขอให้อยู่ด้วยกันเหมือนพ่อกับแม่
อยากเป็นบ้าง
รักกันนานๆเหมือนพ่อกับแม่นะอย่าทะเลาะกัน ก็ไม่มีอะไรมาก ก็รักพี่แตนมากนะรักพี่เอกด้วย
อยู่ใกล้ๆนี่ไม่ไกล
ค่ะ วันนี้ก็งานแต่งงานพี่แตนนะ ขอให้พี่แตนนั้นกับพี่เอกมีความสุขมากๆ รักกันไปนานๆนะคะ มีน้องเร็วๆ
มีหลานให้เราอุ้ม
หน้าตาภายนอกอาจจะไม่เท่าไหร่
วันนี้งานแต่งพี่แตนนะคะพี่แตนมีความสุขมากๆกับพี่เอก แล้วก็รีบๆมีน้องเร็วๆอยากอุ้มน้อง
โอเคค่ะ วันนี้ก็จากคำถามที่ทุกคนถามนะว่าเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะแต่งก็ถึงแล้วนะ ก็ขอให้พี่เอกับน้องแตนนะคะ มีความสุขใช้ชีวิตคู่กันอย่างเข้าใจนะคะ แล้วก็มีลูกที่น่ารักด้วยค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ขอให้เอกกับแตนนะคะ มีความสุขมากๆรักกันนานๆนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีหลานให้พวกเราอุ้มเร็วๆเนาะ
3จริงๆแล้วเป็น ปาร์ตี้ของแตนกับน้องเอกที่สนุกสนานมาก ทุกอย่าง very enjoy ใช่ไหม care share fair ทุกอย่าง เต็มที่แล้วไม่คิดว่าวันนี้แตนจะผอมเพรียวได้ขนาด นะแตนโอเค แล้วเจ้าบ่าวก็โอเคมาก ไม่คิดว่าแตนจะเลือกเจ้าบ่าวได้ทุกอย่างสุดยอดมาก นะขอบคุณมาก
ก็รู้จักสองคนนี้มานานพอสมควรโดยเฉพาะกับเอกเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ทำงานมาตั้ง5-6 ปีละ ก็ดีใจที่ เห็นสองคนนี้แต่งงานกันจริงๆสักทีเห็นพากันอยู่นานแล้ว พานี่หมายถึงว่าไปเที่ยวเนาะไม่ได้อะไร ก็ยินดีด้วยรักกันนานๆนะมีลูกแข่งกับฉันนะยะ
เอก ยินดีด้วย เออสองทศวรรษ ได้เมียสักทีนะเลิกสักทีนะเว้ยกับเมียชาวบ้านอ่ะเออมีความสุขมากๆเว้ย ยินดีด้วย
เออขอให้พวกมึงมีความสุขกันมากๆนะกูก็ ไม่มีอะไรจะ บอกสรรหาคำพูดที่มันจะดีจะให้แบบพวกมึงสองคนหรอกนะแต่แบบว่า เป็นเพื่อนมึงมากูก็ รักมึงอะมึงมีวันนี้ได้มึงก็เก่งแล้วเอกเอ้ย รักมึง